สวัสดีครับท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวง พระโพธิสัตว์ทุกท่าน ถ้าท่านผู้ชมได้ชมคลิปของผมหลายๆคลิป ท่านก็จะได้พบ ท่านจะได้ชม เรื่องราวสุดเหลือเชื่อ ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน หรือยุค 5G ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยมากๆ เป็นเรื่องราวจากความฝันที่แปลกพิสดารและเกี่ยวข้องกับหลวงปู่สวง ผู้มีพลังวิเศษ ความฝันนี้จะเป็นเพียงแค่ความฝันแปลกธรรมดาทั่วไป เพราะใครๆก็ฝันแปลกได้ แต่ก็มีหลายคนที่เคยฝันแล้ว เรื่องราวในความฝันนั้นกลายมาเป็นเรื่องจริง หลายๆท่านก็คงจะเคยได้ยินเรื่องแบบนี้กันมาบ้างแล้ว และผมก็เชื่อว่ามีหลายท่านเคยฝันแล้ว ความฝันนั้นกลายมาเป็นเรื่องจริง และก็มีบางคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เพราะฝันเห็นเลข3ตัวแล้วไปซื้อตาม แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีหลายคน แต่ความฝันกลายเป็นเรื่องจริงของผม แปลกกว่าคนอื่นๆ เพราะฝันว่าหลวงปู่สวงบอกที่เก็บซ่อนสมบัติ ความฝันที่แปลกพิสดารของผมกลายมาเป็นเรื่องจริง หลายเรื่องและเกิดขึ้นหลายครั้งต่อเนื่องกัน โดยตลอดในระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมา เรื่องราวในความฝันเมื่อคืนวันที่ 15 พฤษภาคม พ.ศ. 2562 ก็ทยอยเกิดขึ้นจริงมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน พ.ศ. 2565 หลายเรื่องเกิดขึ้นมานานแล้ว แต่ผมเพิ่งนำมาเล่า เหมือนเรื่องราวในคลิปที่ผ่านมา จนเป็นเรื่องที่ลูกศิษย์หลวงปู่สวงถึงกับตกตะลึง เพราะคาดไม่ถึงว่าจะมีเรื่องอภินิหารแบบนี้เกิดขึ้น จึงสนใจเข้ามาดู จนยอดชมคลิปพุ่งแรงแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เพราะไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนว่า หลวงปู่สวงท่านจะเก็บซ่อนของดีที่สุดของท่านเอาไว้ในสถานที่ลับตา แต่ไม่ลับตา เห็นแต่ไม่รู้ ตอนหลวงปู่สวงท่านจะละสังขาร ท่านก็ได้ใช้พลังวิเศษ สร้างกลอุบายหลอกล่อไม่ให้ผู้คนรู้ว่า แท้จริงแล้วหลวงปู่สวงท่านละสังขารที่ไหน หลวงปู่สวงท่านเลือกถอดดวงจิตเอาไว้ณสถานที่แห่งใดและสถานที่แห่งใดเป็นสถานที่สุดท้ายในชีวิตของท่าน สถานที่ท่านเลือก มาพำนักอาศัยอยู่ ในช่วง ระยะ วันเวลาสุดท้ายในชีวิตของท่าน ท่านอยู่เพื่อรอเวลาละสังขาร ถ้าผู้คนรู้ว่ากระท่อมหลวงปู่สวงต้นมะขามเป็นสถานที่สำคัญ สถานที่แห่งนี้ก็จะโด่งดัง มีผู้คนมาที่แห่งนี้อย่างมากมาย ด้วยเหตุนี้หลวงปู่สวงท่านจึงใช้พลังวิเศษของท่านทำให้ผู้คนหลงทาง หลงสถานที่ เพื่อเป็นการเก็บรักษา มวลสารผงมะขาม100 ปี และวัตถุมงคลอันศักดิ์สิทธิ์ไม่ให้สูญหายไป เพราะ หลวงปู่สวงท่านได้กำหนดเอาไว้แล้วว่า อีก 20 ปีหลังจากที่ท่านได้ละสังขารไปแล้ว ก็จะมีบุคคล ที่หลวงปู่สวงท่านได้กำหนด และคัดสรรเอาไว้มารับเอาวัตถุมงคล รวมทั้ง ผงมะขาม100 ปี อันศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ไป ตามวันเวลาที่ท่านได้กำหนดเอาไว้ และที่สำคัญอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์ที่ทำให้คนหลงทาง ถ้าไม่
ใช่
คนไม่หลงทาง ไอ้ของดีนั้นก็อยู่ไม่ถึงผมป่านนี้โดนมือดีฉกไปแล้ว
เออ ไอ้
มันมีที่ไหนหลวงปู่สวง
วิ่งวิ่งวิ่งวังเวงวังเวง
หลวงปู่สวงนั่งสมาธิอยู่ในชุดพระข้างกระท่อมต้นมะขาม
เออ เออ
ภาพนี้คนลืมคิดความเกี่ยวข้อง และไอ้กระท่อมนี้มันอยู่ในสถานที่ลึกลับ
แล้วเยี่ยวใส่หัวครูสาโรจน์ก็กระท่อมต้นมะขาม แล้วหลวงปู่สวงให้ต้มกบที่กระท่อมต้นมะขาม และหลวงปู่สวงต้มน้ำร้อนลวกพระอาจารย์ประโยคก็กระท่อมต้นมะขาม
อ๋อเหรอที่กระท่อมต้นมะขามใช่ไหม
ใช่หลวงปู่สวงเล่นว่าวเอาลูกหมามัด ให้ลูกหมาขึ้นตามว่าวไปข้างบนก็กระท่อมต้นมะขาม
คือกระท่อมต้นมะขาม
หลวงปู่สวงเทข้าวเปลือกที่กระท่อมต้นมะขาม หลวงปู่สวงปักไม้ปลายลงก็กระท่อมต้นมะขาม หมดเลยครับตรงนั้นมหาศาลเลยครับ
เกี่ยวข้องหมดเลย มหาศาลแต่
ครับ
อาจารย์สาโรจน์ทำให้หลงทาง
ที่ตรงนั้น ครับหลวงปู่สวงให้ยกเสาเอกก็กระท่อมต้นมะขาม ทั้งหมดเลยตำนานตรงนั้น
แล้วทีนี้ทำไมต้นมะขามเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรหลวงปู่มากมายเนี่ย แต่เหตุใดทำไมถึง
นี่แหละที่มา กระท่อมต้นมะขามที่มาของเลข 22/22 นี่กระท่อมนี้
2 4 เป็น 8
นี่แหละ ท่านเขียนเลขไทยนะ
เป็น อ่า
22/22กระท่อมนี่แหละ
แล้วก็ท่านกันละสังขารวันที่ 8เป็นการปริศนา
ใช่ถูกหมด
ถูกหมด
ครับ
กระท่อมนี้สรุปแล้วกระท่อมนี้ในทั้งหมด
ถูกหมด
พอ 22 ปีผ่านไป ความจริงปรากฏกระท่อมที่มีความสำคัญเกี่ยวข้องกับหลวงปู่สวงที่สุดคือกระท่อมต้นมะขาม
ครับ
ผมได้เดินทางมาที่กระท่อมหลวงปู่สวงต้นมะขามอีกครั้ง เมื่อ เวลา บ่าย 3วันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2564 ซึ่งเป็นเวลา 1 ปี หลังจากที่ผมได้รับมวลสารผงมะขาม100 ปี และวัตถุมงคลอันศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2563 เมื่อผมเดินทางมาถึงสักครู่ หวยก็ออกพอดี เลข 3 ตัวบนออก 235 เลข 2 ตัวล่างออก 83 เลข 3 ตัวบนออกเลขในคลิปหลวงปู่สวงบ้านบักกะนิว ซึ่งเป็นสถานที่หลวงปู่สวงท่านเคยอยู่ก่อนจะมาอยู่ที่กระท่อมต้นมะขาม เมื่อมาถึงผมก็พบกับ ลุงแก้ว และป้ารัตน์สองสามีภรรยาเจ้าของกระท่อม ผมก็ได้จุดธูปตั้งจิตอธิษฐานบอกหลวงปู่สวงว่า วันนี้ผมตั้งใจจะมาขอ มวลสารผงมะขาม100 ปีอันศักดิ์สิทธิ์ ของหลวงปู่ ให้สมบูรณ์ ให้ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะว่า ผงมะขาม100 ปี พระพิฆเนศและองค์ปู่ฤาษีบรมครูทั้งสององค์ และเหรียญ10 บาท พ.ศ. 2551 อันศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ หลวงปู่มอบให้ผมก็จริงอยู่ แต่ เจ้าของสถานที่เจ้าของต้นมะขามยังไม่ได้ยินยอมมอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ให้ผม ถ้าผมออกคลิปเผยแพร่เรื่องนี้ออกไป ผมก็อาจจะโดนแจ้งความในข้อหาลักทรัพย์ หรือขโมยสิ่งของได้ เพราะไม่มีภาพที่เป็นพยานหลักฐานว่า เจ้าของที่มีกรรมสิทธิ์บนที่ดินผืนนี้ ถูกต้องตามกฎหมายได้ยินยอมมอบสิ่งของอันมีพลังศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สวงให้ผมอย่างถูกต้องด้วยความเต็มใจ ผมจึงกราบขอให้ หลวงปู่โปรดไช้พลังอิทธิฤทธิ์ พลังวิเศษของหลวงปู่ ช่วยดลจิตดลใจ ให้เจ้าของสถานที่ ได้ยินยอมมอบผงมะขาม100 ปี ที่หลวงปู่ ได้นั่งสมาธิเพ่งกสิณทั้งสี่ อันมีดินน้ำลมไฟ แผ่พลังบุญบารมีแผ่พลังเมตตา ปลูกเสกมวลสารและวัตถุมงคลเหล่านี้ให้ผม ด้วยความเต็มใจไม่มีปัญหาใดๆด้วยเทอญ แล้วเรื่องราวอภินิหารมหัศจรรย์ จากหลวงปู่สวงก็เกิดขึ้นกับผมเพราะเพียงผมเอ่ยปากขอ มวลสารศักดิ์สิทธิ์จบ ลุงแก้วผู้เป็นเจ้าของก็ตอบทันทีว่า ได้ครับได้ครับอย่างง่ายดาย โดยไม่มีทีท่าหรืออาการลังเล แม้แต่น้อยนิดเหมือนกับว่ามีคนมาสั่งลุงแก้วเอาไว้ว่า ถ้าไอ้คนนี้มันมาขออะไรก็ให้มันไปเลยอย่าขัดขืน ทั้งทั้งที่ ผมคิด อยู่เป็นแรมปีกว่าจะกล้ามาขอเช่นนี้ ผมถึงกับอึ้ง และดีใจเป็นอย่างมากแต่ก็ต้องเก็บอาการ ผมเคยแต่ได้ยิน พี่หนุ่มและอาจารย์สาโรจน์เล่าว่า เวลาหลวงปู่สวงท่านไช้พลังเมตตาของท่าน สะกดใครล่ะก็ คนนั้นจะคล้อยตามอย่างน่าอัศจรรย์ ผู้หญิงสาวสวยหน้าตาดี จะเป็นคุณหญิงคุณนาย เด็กสาววัยรุ่น ถ้าหลวงปู่สวงจับ จะไม่มีรองไม่ว่าจะจับส่วนใดเหมือนหลวงปู่สวงท่านสะกดไก่ จับไก่ให้ชมนั่นแหละครับ แต่ครั้งนี้หลวงปู่สวงท่านสะกดเจ้าของกระท่อมเจ้าของต้นมะขาม ให้มอบมวลสารศักดิ์สิทธิ์ให้เก้าเฮงขอเชิญทุกท่านชมคลิปเหตุการณ์ในวันที่ 16 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมา ขอลุงว่าขอมวลสารนะฮะ
ครับครับเอาตามสบายเลยจะอะไรก็
ขอนี่เดี๋ยวยายแกจัดการให้เอามวลสารที่อยู่กับต้นมะขามนะฮะ เนี่ยพวกผงใบมะขามอะไรทั้งหลายนะฮะ
ต้ม
เอาไปนั่น
เอาไปเป็นที่อะไร
นี่ นี่
มาถึงนี่จริงๆ
นี่มาถึงนี่จริงๆอันนี้ได้นี่ยนต์กวนหลังเดิมมันอยู่ไหน อันนี้ โอ้นี่ไตรเหมาะเลยนี่เดี๋ยวเอาตรงนี้นี่ เอามาขึ้นตรงนี้สูงนี่ นี่ยายกวาดให้ด้วยตัวเองเลยนะฮะ นี่ตรงนี้นะฮะมันเป็นง่ามอยู่ตรงนี้ นี่แหละ นี่ กวาดตรงนี้เลยนี่ นี่ใส่ถุง วันนี้ได้มาเจอ ตะแก้วนี่ ยายชื่ออะไรนะ
ยายรัต
ยายรัต <laughs> เนี่ย ลุงนี่ครับ ยายรัตเจ้าของ กระท่อมต้นมะขามนะฮะกำลังกวาดนี่ พวกเศษ ผงเศษ ใบมะขามนะฮะ นี่กระท่อมต้นมะขาม นี่เด้อนี่
ยังดีเลย
หลวงปู่เด้อนี่
ขอโชคขอลาภ
ขอโชคขอลาภเด้อจะได้นี่ไอ้มีบุญมีโชคมีลาภจะได้นี่มาร่วมบุญกันมาช่วยสร้างตรงนี้ให้เจริญเนาะหลวงปู่ นี่เด้อนี่
พอดีเลย ก็
ตรงนี้มันเป็นหลุมนะฮะนี่
ไป จ้ะ
ว้าย
เออ
เป็นเรื่องแปลกมากที่มีอึ่งอ่าง มาอยู่ในหลุมมวลสารศักดิ์สิทธิ์บนต้นมะขามแบบนี้ก็แสดงว่าหลุมที่มีผงมะขาม100 ปีอันศักดิ์สิทธิ์ ร่มเย็นเป็นสุขขนาดที่อึ่งอ่างยังเข้ามาอาศัยอยู่หรือว่าหลวงปู่สวงและเทพารักษ์ที่รักษาต้นไม้นี้อยู่ ได้จำแลงแปลงกายเป็นอึ่งอ่างมามอบมวลสารศักดิ์สิทธิ์บนต้นมะขามนี้ให้ผมเป็นครั้งที่สอง ก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับท่านผู้ชม อะไร นี่มีอึ่งอ่างด้วยได้อึ่งอ่างมาด้วยโอ้นี่มีอึ่งอ่าง โอ้อึ่งอ่าง
หลวงปู่ออกมาแล้ว
โอ้หลวงปู่ออกมาแล้ว <laughs> เอ๊ะอะไรนิ่มๆนี่ นี่นะเดี๋ยวเปิดไฟนี่ <laughs> เคลียร์ไปนิ่มๆนี่อึ่งอ่างมันอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเอาปล่อยคืนฮะไม่เอาไปด้วยหรอก นั่นตัดไปหรอ นี่ผงมะขามพันปี นะฮะนี่ ตอนนี้ นี่คุณยายเจ้าของให้เลยนะครับนี่ นี่มีอึ่งอ่างด้วยเดี๋ยวเอาปล่อยคืน
โอ้ปล่อย
นี่อันนี้หลวงปู่แล้วนี่ ไหนอยู่ไหน จับถุงดีๆนะ เดี๋ยวหาก่อน
อยากไปด้วยบ่หลวงปู่
อยากไปด้วยเพราะนี่ อ่าง เอาไปเดี๋ยวไม่มีที่เลี้ยงให้อยู่ที่เดิมเนาะ
จ้ะ
ปล่อยหลวงปู่อยู่ที่เดิมดีกว่าตรงนี้
เอออยู่ที่เดิม
นี่ตรง นี่นะฮะ ป้าแกจัดการให้นะมวลสาร พันปี นี่ฮะตรงนี้หลุม เย็นฉ่ำขนาด อ๋อนี่มีดอกมะลิอันหนึ่ง
นี่ก็ไม่ดอก
นี่อ่ะ
ดอกหนึ่ง
อ๋อดอกหนึ่ง นี่ใส่มามีอะไรใส่มา ข้างบนมีหลุม นี่ที่เดิมนะฮะนี่ปล่อยอยู่ที่เดิม ขอบคุณครับนี่ขอให้มี
จ้ะขอบคุณค่ะ
ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับมีโชคมีลาภนี่เด้อเอา
ขอโชค ด้วยกันจ้ะ
ครับนี่
ท่านผู้ชมคงเห็นแล้วนะครับว่า ป้ารัฐ
นี่
ท่านได้ล้วงโกย เขี่ยแคะปัดกวาดทุกซอกทุกหลืบบนต้นมะขามเพื่อเก็บกวาดเอามวลสารผงมะขาม100 ปีอันศักดิ์สิทธิ์แบบชนิดที่ว่าหมดเกลี้ยงจริงๆให้ผมในถุงสีขาวคือผงมะขาม100 ปีชุดแรกที่ผมอัญเชิญไปเมื่อ วันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2563 ส่วนในถุงสีเหลืองคือมวลสารผงมะขาม100 ปีชุดที่ 2ที่ป้ารัฐ ให้ผมเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2564 ท่านผู้ชมจะเห็นว่า2ชุดมีความแตกต่างกันอย่างมาก ชุดแรกเป็นผงที่สะสมมาเป็น100 ปี ส่วนชุดที่2มีผงมะขาม100 ปีที่เหลือจากที่ผมเอาในครั้งแรกอยู่บ้าง และก็มีผงและใบมะขามที่เพิ่งจะผ่านมา1 ปีอย่างเห็นทำให้เราเห็นความแตกต่างทั้งสองชุดอย่างชัดเจนเมื่อผมได้รับมวลสารจากต้นมะขามเรียบร้อยแล้ว ผมกำลังจะลากลับ ก็ปรากฏว่ามีแสงพระอาทิตย์ยามเย็น ส่องประกายลอดแผ่นฝากระท่อม มากระทบ ที่ดวงตาผมทำให้ผม เงยหน้าหลบแสงแดดนั้น พลันตาผมก็พบกับผ้าสีแดงๆมัดอยู่กับขื่อกระท่อมผมจึงถามลุงแก้วเจ้าของกระท่อมว่า ใช่จีวรผืนสีแดงที่แขวนอยู่บนเชือกกลางทุ่งนาเมื่อปีที่แล้วใช่ไหม ผ้าสีแดงที่มัดอยู่บนขื่อนั้น มีประวัติตำนานอย่างไร
และมีอภินิหารอะไรเกี่ยวข้องหรือเปล่า ขอทุกท่านติดตามชมในคลิปหน้าตอนต่อไป ในคลิปหน้าท่านผู้ชมจะรู้ว่าผมมีความปรารถนาหรือความคิดจะทำอย่างไรกับมวลสารและวัตถุมงคลของหลวงปู่สวงที่ผมได้รับมา คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับทุกท่าน